สวัสดีครับวันนี้เจ้าขุนมาที่น้ำตกนะฮะ
ไม่ใช่น้ำตกหมู่บ้านน้ำลี
วันนี้เจ้าขุนมาบ้านน้ำลีนะฮะ
พามาทำอะไร
มาเล่นน้ำฮะ มามาพวกนี้มาพามาเล่นอีกแล้วมาฮะ
เออ
พวกพวกมาฮะพวกนี้พวกนี้พามาเล่นอีกได้ไหมฮะ
น้ำใสมาก ครับ
ไปเราเดินเราเดินตามไปไหม
ไหน ไม่ต้องเดินก็นั่งเล่นนี่เลยนั่งเลย
เรา ไม่เดินไปตรงนู้นดิ
ไม่ไปนี่เดี๋ยวอันนี้เลย เจ้าคุณก็นอนเอาหน้าไปทางนู้นได้เลย
วันนี้นะครับเรามา
อ่ะเดี๋ยวมาม่า
น้ำลี
นี่นี่มาตรงนี้เลยอ่ะ
เพื่อมาเล่นน้ำ
นี่นอนลงเลยลูก
เพื่อมาเล่นน้ำนะครับทุกคน นี่น้ำใสมากเลย น้ำเพื่อน
แต่ก่อนแต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะ
อ่ะเพื่อนเพื่อน
แต่ก่อนน้ำน้ำลึกน้ำกว้าง แต่โคลนถล่มมันก็เลยเป็นแบบนี้
ดูสิคนถล่มเลย คนถล่มมันก็เป็นแบบนี้นะฮะทุกคน แล้วทำไมไม่ถ่ายกับม้ามากเลยนะ มันจะเจ็บไหมอะโดนน้ำอะ ดูพี่นอนเล่น ม้าน้าอยากทำน้ำลึกอะ ก็คุณอยากว่ายน้ำอะน้ำที่มันน้ำลึกๆอะได้ไหม
มันลึกได้แค่นี้ไง ดูน้องที
ดูพี่นะ
อืมอืม
เดี๋ยวพี่ดำน้ำได้นานเดี๋ยวพี่ดำน้ำให้ดู ดำน้ำนะหนึ่งสองสาม ทุกคนเดี๋ยวพี่ดำน้ำดูให้นะดูนะ
อ่ะ นู่นรถมานู่น
โอ้ยหมวกจะเปียก
อ้าวเหรอ
มาถือให้หน่อย หนึ่งสอง
จะทำอะไรอ่ะ
มาไหนลง
จะทำอะไร
ลงไปอีก
นู่นนะมาทางนี้
ตรงนู้น
ขุ่นน้ำขุ่นมาตรงนี้มา
ฮะ อะไรนะหมามา
มาตรงนี้มา
โอเค
อุ้ยดูปลาดูปลา
ฮะ
นั่นไง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลา
อะไรหมามา
อ่ะปลา
ไหนปลา
นั่นนะ
ไหน
ไปดูที่
เดี๋ยวพี่ขอดำก่อนดำน้ำก่อนนะ
เอาทีอ่ะ
เพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม
อืม ไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ไม่ทันน้องแล้ว <laughs>
ดำน้ำได้เลยไหมครับ
อืม
มา
น้ำใส
อืม
<laughs>
นี้ก็ดูว้าว
ครับผม
มาฉี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ <laughs> ฉี่ลงน้ำ
มาดีได้ไหม
ครับ ถ้าในสระทำแบบนี้ไม่ได้นะ นู่น น้ำข้างข้างหลังมันจะไม่ขุ่น ถ้าเราเล่นมาแล้วน้ำมันจะขุ่น แต่ก่อนมาม่าก็มาเล่นน้ำแบบนี้แหละ ดำไปข้างหน้านู่นที
มาพาไปหน่อย
อยากจะจับ
ก็ไปที่นี่มาม่าก็มองเห็นไม่ลึกก็เห็นอยู่
มันลึกไหมอ่ะ
เห็นไหมมันใสมองเห็นอยู่เนี่ย แถวนี้มันมีกุ้งมีอะไรด้วยนะ เราไม่ได้เอาสวิงมานะเนี่ย
จะวิ่งแบบไหนอ่ะ
บ้านมาม่าเรียกหิง
หิน
ครับ ซ่อนกุ้ง
จอนกรุง
ครับ
อุ้ยใสมาก มาเดี๋ยวเจ้าขุนดำน้ำให้ดู
ครับ กลับ กลับกันยัง
ยังครับ อะไรครับ
ไปเล่นตรงนั้นดีกว่า
โอ้ยนะ
ไป ไปเล่นตรงนั้นดีกว่า ไป
ตรงที่มันมีไหลๆเหรอ
เออ นั่นน่ะ ไปนั่งเล่นกันตรงนี้ก็
ไม่มีก้อนหินเหรอ?